ปรากฏว่าขี้ขโมยขึ้นบ้านขโมยปีนเข้าทางหน้าต่างแล้วก็ไปเห็นสร้อยใส่พระหลวงปู่เนี่ยวางไว้พอเขาจับพระกำลังจะแกะออกเนี่ยความรู้สึกเขาก็หายไปเลยตอนเช้าผู้หญิงคนนั้นมาถึงก็เห็นโจรเนี่ยนอนกำสร้อยอยู่เขาก็เลยไปเรียกรปภเรียกตำรวจมาพอไปสอบปากคำจึงรู้ว่าพอกำเหรียญหลวงปู่เหนือดวงเนี่ยแกบอกว่าเหมือนกับมีใครมาทำอะไรสักอย่างแล้วแกก็หมดสติไปเลยว่ามีอะไรมาสะกิดแกเพราะว่าแกชอบขับรถคนเดียวกลางคืนปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอุบัติเหตุทิ้งไว้
เหรียญรุ่นหนึ่งที่เขาเช่าบูชากันที่มากที่สุดครับเหรียญละ
สิบล้านครับ
สิบล้านครับ แขกรับเชิญที่ผมนะครับมาทอล์กกับเขาในวันนี้แล้วเขาเป็นหนึ่งคนนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับได้ไปกราบบารมีหลวงปู่ศิลานะครับอาจารย์ลิง
สวัสดี
อาจารย์ลิงครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ลิงครับเราเจอกันในพิธีนะครับอันเป็นมงคลเวลาเราไปถวายงานหลวงปู่กันนะครับแต่เราไม่มีโอกาสมานั่งคุยแบบนี้เลยพี่น้องครับหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับที่เป็นเหรียญในตำนานนะครับในสายหลวงปู่ศิลาคุณรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญที่ชื่อว่ารุ่นเหนือดวงคนที่รู้ดีที่สุดคือผู้สร้างขออนุญาตออลิงครับขอเริ่มที่เหนือดวงรุ่นแรกที่เป็นตำนานที่เป็น Talk of the Town ที่สุดแล้วเริ่มขึ้นในปีไหนครับ
ลิงต้องเท้าความไปก่อนว่าลิงสร้างเหรียญหลวงปู่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้างถวายหลวงปู่เนื่องในวันเกิดท่านอายุตอนนั้นน่าจะหกสิบห้าปีคราวนี้จำนวนมันน้อยลิงสร้างก็ไม่ได้คิดว่าจะแพงหรือว่าไม่แพงหลวงปู่ว่าต่อไปอนาคตจะเหรียญละแสนละล้าน
ตอนนั้นนะได้ฟังหลวงปู่พูดเหรียญหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน
ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
มันเป็นไปบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้เลยครับ
แต่ทุกวันนี้เหรียญรุ่นหนึ่งผมขอเนื้อเงินเลยที่เขาเช่าบูชากันที่มากที่สุดครับที่เคยได้ยินเหรียญละ
ครับ
สิบล้านครับ
สิบล้านครับทุกอย่างเป็นไปได้จริงในวันนี้เห็นผลทันตารุ่นแรกเกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ ตอนนั้นเนี่ยลิงก็เก็บไว้สามสิบเหรียญนอกนั้นก็ถวายหลวงปู่หมดเลยท่านจานทีละเหรียญจานเสร็จก็แจกเราก็เลยไม่รู้ว่าใครได้ไปบ้างเหรียญรุ่นแรกก็เลยเป็นเหรียญที่หายไปจากระบบเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญเนื้อเงินสร้างแค่สิบหกเหรียญก็มีการจัดสร้างมาเรื่อยๆเป็นการสร้างบูชาพระคุณหลวงปู่ไม่มีจำนวนอย่างมากก็
อืม อืม
สองพัน เหรียญห้าร้อยเหรียญ พัน เหรียญก็แจกในกลุ่มลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกันคราวนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลวงปู่ท่านหนีจากวัดธาตุประทับท่านก็ไปจำพรรษาตามป่าช้าเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเป็นต้นมาจนวันหนึ่งท่านไปอยู่ที่ป่าช้าม่วงนาที่เป็นข่าวชาวบ้านไล่ท่านว่าท่านเป็นผีปอบ
ชาวบ้านไล่หลวงปู่หาว่าหลวงปู่เป็นผีปอบ
จนถึงขนาดกับว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นพระรูปเดียวอยู่กลางป่าช้าลายล้อมไปด้วยป่าทั้งหมดชาวบ้านเนี่ยถึงกับจุดไฟไล่
ออลิงคืออยู่ในเหตุการณ์ณขณะนั้น
เราอยู่ในท่ามกลางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นขณะนั้นลิงจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ นี่เป็นถือว่าเป็นนิทานแล้วกัน
คือไฟมันโหมเผาป่าเนี่ยมันจะเป็นพวกต้นลังต้นจิกไฟมันโหมขึ้นสูงประมาณสองเมตรหลวงปู่นี่ถือไม้เท้านี่เดินไปแล้วท่านก็ไปยืนมองแต่ลิงว่าท่านคงทำอะไรสักอย่างไฟเนี่ยค่อยๆม้วนลงหลวงปู่ดับเองคราวนี้ก็กระแสที่ว่าหลวงปู่เป็นปอบเนี่ยมันก็ยิ่งหนาขึ้นเพราะว่าอีสานบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหา สุขภาพก็คือเรากินเหล้าขาวมีอาการแบบอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ไหลตายเขาก็กล่าวหาเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านอยู่ที่ป่าช้าม่วงนาเนี่ยแค่รูปเดียวไม่มีผู้มีอิทธิฤทธิ์องค์อื่นหรือไม่มีหมอธรรมไม่มีพวกจอมขมังเวทคนอื่นเลยเขาก็เลยชี้มาที่หลวงปู่ซึ่งป่าช้าม่วงนาเนี่ยมันไม่มีพระที่จะไปพักได้ชาวบ้านว่าที่นั่นน่ะผีดุมากแล้วกระแสไล่หลวงปู่น่ะก็มาเรื่อยๆจนหลวงปู่น่ะมาพักจำนำพรรษาที่สวนสงฆ์แกเปะชาวบ้านแกเปะณขณะนั้นก็ไล่หลวงปู่อีกว่าพวกเจ๊ติ๋งว่าพวกพี่ก้องเนี่ยไปเอาผีปอบมาอยู่เอาถึงสำนักพุทธมาแก้ก็แก้ไม่หายก็เลยคุยกันว่าสิบสี่ตุลาอีกสองเดือนข้างหน้าจะถึงวันเกิดหลวงปู่เรามาแสดงพลังทำให้ชาวบ้านเห็นว่าหลวงปู่เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะการที่จะทำให้ลูกศิษย์หลวงปู่มารวมกันได้คือหลวงปู่ต้องแจกวัตถุมงคลเป็นที่มาของเหรียญเหนือดวงหนึ่งซึ่งสร้างจำนวนมากคือ หนึ่งหมื่น เหรียญ
ณตอนนั้นคือสร้างไม่รู้จะจะขายใครหรือสร้างไม่รู้จะแจกใคร
เป็นพระแจก
ผ้าแจกด้วยซ้ำ
ไม่มีขายแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ
ไม่มีขายแจกฟรี
ไม่มีขายใช่ครับ
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาฝากคนนั้นแจกคนนี้แจกเต็มไปหมดแล้วพระก็ยังเหลืออยู่ในพิธีเนี่ยเขาเอาเหรียญใส่ขันประมาณสัก สามพัน เหรียญเอามาถวายสิบบาทเอามาหยอดสิบบาทจากกรรมไปเท่าไหร่ก็ย่อมได้เป็นการเรียกลูกศิษย์หลวงปู่ที่อยากได้วัตถุมงคลหลวงปู่นะไปรวมกันเพื่อแสดงพลังให้ชาวบ้านเห็นว่าหลวงปู่ท่านเจ๋งนะ
อืม
หลวงปู่ท่านลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะแล้วงานนั้นเป็นงานวันเกิดหลวงปู่ที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ประวัติศาสตร์หลวงปู่ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด
พี่สนใจเรื่องนี้มากพี่อยากถามอาจารย์ลิ้งมานานมากแล้วคำว่าเหนือดวงอันนี้ได้มาอย่างไร
ครับ เอาความจริงไหมพี่อยู่นี่ก็เป็นลอกเข้ามาเหมือนกันนั่นแหละคำเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะ
ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยแรงบันดาลใจมาจากเหรียญองค์พ่อจตุคามวัดพุทธไทยสวรรค์ชื่อว่าเหนือดวงให้พรลูกเขาเรียกว่าเหรียญเหนือดวงวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อก่อนไม่มีใครถ่ายรูปหลวงปู่เลยลิงก็มีมือถือดีกว่าเพื่อนตอนนั้นเนี่ยลิงก็ถ่ายถ่ายแล้วรูปที่มันสวยที่สุดณขณะนั้นคือรูปหันข้างช่างแกะบล็อกก็แกะไปตามเรื่องตามราวออกมาสวยครับ
รูปที่เอามาแกะเนี่ยคือรูปใช้มือถือถ่ายเอาแบบถ่ายง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ ไม่มีปั้นย่อไม่มีอะไรเลยแกะมั่วซั่วไปหมดสมัยนั้นคือโรงงานปั๊มพระมันก็ยังไม่ได้มีหลากหลายก็เลยได้เหรียญเหนือดวงขึ้นมาด้วยความที่ว่าต้นทุนค่าบล็อกมันสูงแตกแล้วก็ปั๊มปั๊มแล้วปั๊มอีก
อืม
ปั๊มจนมันได้ตัวตัดเดียวได้เหรียญบล็อกเดียวมันจึงเล่นง่ายครับเขาเนี่ย
อืมอืม
เล่นง่ายแล้วของปลอมก็ทำไม่เหมือนโค้ดก็ใช้โค้ดอันเดียวทั้งหมื่นเหรียญ
อืม อืมพี่ขอถามเรื่องนี้ตอนนั้นออลิงก็อายุยังไม่เยอะทุนในการเอามาปั๊มเหรียญเอามาสร้างเหรียญเนี่ยเอามาจากไหน
ณวันนั้นเนี่ยพี่ยุงลิงมีเงินคือ ประมูลพระทุกวันตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสองตีสามทุกวัน ลิงก็พอที่จะมีเงินเก็บตอนนั้นมีเงินอยู่สี่แสนแน่นอนว่าการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดงานใหญ่ๆเนี่ยหมดเป็นล้านอยู่แล้วตอนนั้นเราก็เลยประหยัดว่าให้อยู่ในสี่แสนแต่งบทำเหรียญไม่มีขอเฮียสุรนันท์มาห้าหมื่นลิงออกใส่อีกห้าหมื่นเป็นแสนหนึ่งต้นทุนเหรียญเหนือดวงเนี่ยเหรียญละสิบบาทไม่มีกล่องไม่มีอะไรทั้งสิ้นโค้ดก็ไม่ให้โรงงานตีหลวงพี่นิยมเป็นคนต่อโค้ดกับผู้ใหญ่บ้าน
อืม เอาตรงๆนะเหรียญรุ่นนี้สร้างแบบนึกภาพแล้วเวทนาจริงๆเวทนาจริงๆลิงก์อย่าไปทางนี้นะ
เวทนาจริงๆครับ ซองก็ไม่มีใส่เหรียญเนี่ยใส่ถุงแกงมามัดยางมาเฉยๆเนี่ยครับแล้วก็มาเทฉะนั้นแล้วเนี่ยเหรียญเหนือดวงสวยๆเนี่ยหายากเพราะว่าเหรียญมันขูดมันสีกันอยู่ในถุงทั้งหมดลิงก็เลยหอบเหรียญเหนือดวงเนี่ยให้เฮียสุรนันท์ไปแจกที่กรุงเทพ สองพัน เหรียญพอดีว่าเฮียสุรนันท์เนี่ยเปิดอู่เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาซ่อมรถเนี่ยเอาเหรียญไปติดรถเหรียญ สองพัน เหรียญจึงไปกระจายในกรุงเทพแล้วก็แจกที่วัดก็ สามพัน เหรียญแล้วอยู่กับหลวงปู่ก็เป็นพันหลวงปู่ก็แจกฉะนั้นแล้วเนี่ยเหรียญเหนือดวงหนึ่งเนี่ยจึงเป็นเหรียญที่กระจายลิงเชื่อว่าทั่วประเทศไปอยู่ที่ขอนแก่นก็จำนวนมากเหมือนกันเพราะว่าตามตู้พระต่างๆเนี่ยลิงฝากให้เขาเป็นพระแถมเช่าพระองค์นี้ละแถมหลวงปู่ศิลาไปด้วยตอนนั้นพระเริ่มหมดมีการซื้อเข้าขายออกอยู่ที่เหรียญละสองร้อย สองร้อยห้าสิบวันนั้นหลวงปู่ไปเปิดตลาดพระที่บึงแก่นนครท่านก็จานให้ทุกคนเลยใครมีพระจะเอามาทีสี่ห้าสิบองค์ท่านจานให้หมดพอจานเหรียญออกไปคนที่เขาซื้อต่อมือกันสองร้อยห้าสิบมันก็เป็นเจ็ดร้อยจนวันหนึ่งเนี่ยมันไปถึง สองพัน ก็มีเซียนรุ่นพี่แกบอกว่าเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาเนี่ยไปได้ที่สุดเลยนะ สองพันห้าร้อย ถ้าขายได้ สองพันห้าร้อย ขายเลยหลังจากนั้นพี่ๆน้องๆในตลาดก็พากันเทขายเพราะว่าตอนนั้นมัน สองพันห้าร้อย แล้วอาทิตย์ต่อมา เจ็ดพัน
เฮ้ยนี่ขนาดพี่เขียวกูรู้แล้วนะ
กูรู้แล้ว
พี่เขียวบอกว่า สองพันห้าร้อย มึงเทได้แล้ว
ตอนนี้เขาด่ากันทั้งตลาด
<laughs>
ตอนพีคที่สุดก็ตอนที่พี่ยุงมาทำเรื่องราวหลวงปู่ทำให้คนเนี่ยตามหาว่าเหรียญเหนือดวงเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างตอนนั้นเนี่ยสวยๆเนี่ยสองแสนพี่ยุง
เหรียญทองแดงอะนะ
ใช่ครับ
ทองแดงเนี่ยนะ
ทองแดงสวยๆสองแสน
เชื่อไหมผมเองเนี่ยได้เก็บไว้เหรียญหนึ่งในชีวิตผมโดนไปเหรียญหนึ่งแปดหมื่นนี่คือไม่สวยนะเหรียญธรรมดานะนี่พูดจริงๆเลยผมบอกเลยเป็นปรากฏการณ์ผมเองเนี่ยยังต้องมีรุ่นนี้เก็บไว้ของต้องมีและอีกสิ่งหนึ่งนอกจากด้านหน้าที่งดงามมากแม้มีเนื้อหรือมีรายการให้เลือกน้อยแต่มันคลาสสิกโดยเฉพาะยันด้านหลังอาจารย์ลิ้งครับยันด้านหลังนี่คือยันอะไรครับ
ครับ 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 เราเรียกสั้นๆว่ายันเหนือดวงแต่หลวงปู่ว่ายันนี้เป็นยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวแล้วหลวงปู่ไม่เคยเขียนยันนี้ที่ไหนอีกเลยเขียนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวที่หลังเหรียญเหนือดวงฉะนั้นแล้วเหรียญเหนือดวงจึงเป็นเหรียญเดียวที่หลวงปู่เขียนยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหมายถึงความเป็นโภคทรัพย์หมายถึงรวมทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นมงคลความโชคดีต่างๆนานาจะอยู่ในตรงนี้แล้วที่ที่เหรียญเหนือดวงเป็นที่นิยมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเหรียญเพราะว่าตัวเหรียญก็ไม่ได้ว่าสวยงามอะไรมากมายแต่มันเกิดขึ้นที่ประสบการณ์ครับ
ครับ อือฮึ ประสบการณ์ที่ Talk of the Town
มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ คนเขาได้รับแจกไปนี่นะครับเขาก็ไปเลี่ยมทองนิ้งจำได้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทเขาก็ไปเลี่ยมทองธรรมดานี่แหละครับใส่สร้อยทองแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยู่คอนโดคนเดียวเขาก็ถอดสร้อยถอดอะไรไว้ในบ้านแล้วก็ไปทำธุระที่อื่นปรากฏว่าขี้ขโมยขึ้นบ้านขโมยปีนเข้าทางหน้าต่างแล้วก็ไปเห็นสร้อยใส่พระหลวงปู่เนี่ยวางไว้พอเขาจับพระกำลังจะแกะออกเนี่ยความรู้สึกเขาก็หายไปเลยตอนเช้าผู้หญิงคนนั้นมาถึงก็เห็นโจรเนี่ยนอนกำสร้อยอยู่เขาก็เลยไปเรียกรปภเรียกตำรวจมาพอไปสอบปากคำจึงรู้ว่าพอกำเหรียญหลวงปู่เหนือดวงเนี่ยแกบอกว่าเหมือนกับมีใครมาทำอะไรสักอย่างแล้วแกก็หมดสติไปเลย
นี่คือประสบการณ์ของเหรียญเหนือดวงที่ Talk of the Town ที่เป็นข่าวโด่งดังเลยตำนานคือตำนาน ย้ำนะครับตำนานคือตำนาน และผมเชื่อว่ายังมีประสบการณ์อีกเป็นร้อยเรื่องเล่าไม่หมด
แม่ลิงเองก็เช่นกันแม่ลิงเนี่ยเป็นคนขับรถจะไม่ค่อยเบรกแกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีอะไรมาสะกิดแกเพราะว่าแกชอบขับรถคนเดียวกลางคืนประมาณว่ามีพระเนี่ยอยู่ข้างหลังตอนนั้นน่ะแกห้อยเหรียญเหนือดวงหนึ่งเหนือเงินแกก็ขับไปคราวนี้เนี่ยพอมีคนสะกิดแล้วเนี่ยมันทำให้แกชะลอปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอุบัติเหตุทิ้งไว้
อืม
อืม
ก็คือมีคนนอนลงไปแล้วถ้าแกไปซ้ำหรือไปอะไรเนี่ยแกจะกลายเป็นคนผิดทันทีเผื่อแกจะหักหลบเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
ซ้ำซ้อนเนี่ยอืม
ครับ
เหมือนกับมีอะไรบางอย่างบอกล่วงหน้า
ใช่ครับ
ครับ
และให้ชะลอนี่คือตำนานเหรียญรุ่นแรกนะครับที่พูดไม่มีวันหมดหลังจากนั้นยังไม่จบผ่านเวลามาอีกหลายปีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งห้าปีต่อมา
ครับผม
ปีที่แล้วนี่เองผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ในประสบการณ์ในปรากฏการณ์นี้
ครับ
Talk of the Town ผมจำได้เมื่ออาจารย์ลิงประกาศสร้างเหรียญเหนือดวงสองโอ้โห เอาตรงๆนะคอมเมนต์ไม่ผมจำได้วันที่ออลิงนะครับเปิดให้จองบนไลฟ์สดมีคนดูเป็นแสนคน
วีลิล่ม
วีริสล่มน้องๆทีมงานผมทุกคนนั่งกดเลิกทำงานตัดต่อทุกคนอยากได้เหรียญเหนือดวงสองปรากฏการณ์จองบนออนไลน์ไม่จบนะไปจองแบบต่อคิว walk in ขนาดไหนครับออลิง
เปิดจองแปดโมงเช้า สี่ห้าโมงเย็นวันนี้ไปนอนจองคิวกันละ
ผมเคยเห็นแต่รอประกวดเดอะสตาร์แล้วไปรอกันล่วงหน้ารอข้ามคืนอ่ะพี่เพื่อได้สิทธิ์ในการจองนะ
ครับ
ครับ
ยังไม่ได้นะ
โรงแรมเต็มทุกโรงแรมร้านกับข้าวเต็มทั้งหมด
อาจารย์ลิงคุณรู้ไหมคุณเป็นคนสร้างปรากฏการณ์ขึ้นสองครั้งในเวลาห้าปีสุดมากสร้างรุ่นหนึ่งดังรุ่นสองเนี่ยเอาตรงนะปราบเซียนแต่อาจารย์ลิงลบทุกข้อหลักข้อหาทำได้ยังไง
ครับ ครับ ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณพี่ยุงด้วยเพราะว่าพี่ยุงทำกระแสหลวงปู่บูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลิงจะสร้างอะไรก็ตามตอนนั้นขายได้หมดจริงๆครับ
โอ้ย เอาตรงไม่ใช่พี่ยุงหรอกครับบารมีหลวงปู่ล้วนๆเลยอาจารย์ลิง
ครับผม
ครับผม
จริงๆเลยครับพี่บอกเลยนะพี่ดีใจมากพี่เห็นอาจารย์ลิงเป็นสะพานบุญใหญ่ช่วยหลวงปู่พี่เห็นปรากฏการณ์นั้นแล้วเรารู้สึกเลยสมควรแล้วคุณเป็นคนที่มีบุญมากๆบุญนี้เกิดจากจิตใจของเขาที่เขาไปอุปถัมภ์ไปช่วยหลวงปู่นะครับในยามที่ยากลำบากพี่ถามนิดนึงเดี๋ยวดวงสองเนี่ยเนื้อล่างๆเลยเนื้อทองแดงเปิดจองนั้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เปิดจองหนึ่งร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณฟังเรื่องนี้นะฮะ ตอนที่เขาขาย <laughs> เขาขายใบจองเหรียญยังไม่ออกนะเขาขายใบจองกันขายที่สูงสุดที่อาจารย์ลิ้งเคยได้ยินขายเท่าไหร่ครับ
จ่ายเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามายื่นให้คนนี้ สองหมื่นห้าพัน ทันที
ทันทีเรื่องนี้ใครอยู่ในประสบการณ์จำได้ผมเองก็จำได้เนื้อเงินตอนนั้นเท่าไหร่นะฮะจอง
เนื้อเงิน สองพันห้าร้อย ก็ไป
ใบ
สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่เงินนำเลิกเนี่ยถวายหลวงปู่ทั้งหมดหลวงปู่ไปปั๊มเองรับจากมือหลวงปู่
อืม
สามหมื่น เลขหนึ่งเนี่ยเดือนละล้านเลขหนึ่งเลขเก้าเลขดีๆสวยๆเนี่ยเขาเข้าแถวได้แค่คนละหนึ่ง
ผมจำได้เงินนำเลิกทุกคนไปรอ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 สุดมากเหรียญทองคำเหนือดวงสองปล่อยสู่มือในตลาดที่อาจารย์ลิ้งเคยได้ยินราคาจองเท่าไหร่ครับ
ครับ เจ็ดแปดแสนเป็นล้านก็มี
นี่คือปรากฏการณ์นะฮะ
ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับหลายๆคอมเมนต์ลิงก์เชื่อแน่นอนว่าถ้าเทปออกไปเขาจะบอกว่าใช่สิเซียนปัดอย่างนั้น
อืม
อืมอืมอืม
อย่างนี้
อืม
อืมอืม
ลิงก์เนี่ยจะบอกว่าโง่ก็ไม่น่าจะใช่จะบอกว่าเป็นคนดีก็มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าลิงก์กันเหรียญไว้ขายนั่นนะโอ้โหลิงก์โคตรรวยเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไปกลัวไปหมดเรากลัวคนนั้นจะดราม่ากลัวคนนี้จะดราม่าเราเปิดวีลิสให้ทุกคนดูแล้วเราก็ปล่อยหมดจะบอกเลยว่าไม่ได้มีตังจะมาเอ้าขายไปร้อยเก้าสิบเก้าไปซื้อคืน สองหมื่นห้าพัน เป็นบ้าเหรอลิงไม่ได้เป็นบ้าขนาดนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ซื้อต่อต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เราก็คือทุกท่านนั่นแหละที่เช่าต่อกันไปแล้วก็ทำให้ราคามันมันพุ่งไปเองตามกฎของอุปสงค์และอุปทานอย่างแท้จริง
อืมนี่กำลังจะบอกพอดี
ผมบอกเลยมันคือ demand กับ supply ในตลาดเกิดขึ้นแบบ
ถูกต้องครับ
ถูก
นั้นจริงๆ
ถูกต้องครับ
ถูกถูก
อืม
ไม่มีใครไปปั่นไปดันเพราะว่าหลังจากเหนือดวงสองเสกเสร็จลิงก็ไม่เคยกล่าวถึงเหนือดวงสองอีกเลยเหตุการณ์เนี้ยต้องโทษพี่ยุงคนเดียวเลย จริงๆครับถ้าพี่ยุงไม่ถ่ายทำหลวงปู่ณตอนนั้นเนี่ยเหนือดวงสองมันจะต้องเดินไปเป็น step มันจะต้องไปสองร้อยห้าสิบ
อืม
เจ็ดร้อย พันหนึ่งพันห้า
อืมอืม
มันจะไม่ร้อยเก้าสิบเก้าไป สองหมื่นห้าพัน เด็ดขาด
มวลชนเขาตัดสินแบบนั้น
มวลชนเขาตัดสินเอง
อืม
เอาตรงมันเกิดจากพี่น้องนะครับที่ไม่มีใครสามารถทำเรื่องนี้ได้ผมเชื่อมันเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิก
ครับ ครับ
กลไกของการตลาด
มันเป็นกลไกออร์แกนิกที่เกิดขึ้นเองนี่แหละเหนือดวงคำว่าเหนือดวง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เหนือดวงสองทะลุมิติเหมือนเหนือดวงหนึ่งเพราะว่าคณาจารย์ที่เสกเป็นชุดเดียวกันแล้วท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดเหนือดวงสามก็เช่นกันครับครูบาอาจารย์ที่ไปเสกณวันเหนือดวงหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นแล้วลิงต้องรีบทำเหนือดวงสามยึดเอาพิธีเหนือดวงหนึ่ง
ตอนที่พี่ได้เห็นประกาศล่าสุดเนี่ยนะออกเหนือดวงสามขึ้นมาครั้งแรกที่ได้เห็นพี่ดีใจมากพี่รู้สึกว่าพี่น้องลูกเพจพี่ยุงนะครับและอีกมากมาย
ครับ
อืม
เขาไม่มีโอกาสได้เช่าบูชาเหนือดวงหนึ่งเหนือดวงสองก็เกินเอื้อมครั้งนี้นะครับทุกคนได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมไม่รู้โอกาสนั้นจะเยอะหรือน้อยนะครับต้องแย่งชิงกันอยู่ดีแต่อย่างน้อยจะได้มีสิทธิ์จองกันเหนือดวงสามนี้ที่พี่ให้ได้เห็นนะฮะมีความต่างจากเหรียญเหนือดวงสองและเหนือดวงหนึ่งด้วยจารย์ลิงครับตามยุคตามสมัยคือเทคโนโลยีเมื่อมากขึ้นความงดงามก็ยิ่งรังสรรค์ได้มากขึ้นจารย์ลิงอธิบายเหรียญเหนือดวงสามพี่ยุงฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ เหนือดวง สามก็เอาหน้าเหนือดวงหนึ่งมาแต่ไม่ให้มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ความคมชัดมากกว่าเหนือดวงหนึ่งคือเป็นเหนือดวงหนึ่งที่สวยกว่าโค้ดก็ย้อนกลับไปใช้เหนือดวงหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างฟอนต์ตัวหนังสือใช้เหนือดวงหนึ่งทั้งหมดแต่คมและนูนกว่าทำให้เกิดความแตกต่างแล้วก็ย้อนกลับไปให้เหมือนเหนือดวงหนึ่งที่สุด
อันนี้ผมไม่ได้มาเปรียบเทียบเหนือดวงสองกับเหนือดวงสามนะครับแต่ผมบอกตรงเหนือดวงสามที่ผมเห็นแวบแรกผมบอกเลยแรงบันดาลใจในครั้งนี้ผมรู้สึกเลยว่าเหมือนเหนือดวงหนึ่งแต่มีความงดงามในแบบพุทธศิลป์ที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นดังนั้นนะครับคนที่ได้เช่านะครับได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเหนือดวงสามคุณโชคดีมากเพราะเหมือนจำลองเหนือดวงหนึ่งมาเป็นเวอร์ชั่นเหนือดวงสามทันยุคทันสมัยเลยคุณทำได้ดีมาก คุณทำได้ดีมากเหรียญได้งดงามมากๆ
วันขึ้นสามค่ำเดือนสามวันเสกเหนือดวงสามขึ้นสามค่ำเดือนสามเหนือดวงสาม
โอ้โห
คือมันเวียนมันจบพอดีในปีหน้า
ใช่ครับ
รอบพอดีเป๊ะเลยเหรออาจารย์ลิ้งเขาเป็นผู้ชายที่มีบุญมากๆนะครับเหนือดวงพูดคำนี้จะคิดถึงอาจารย์ลิ้งทุกครั้งพี่ป๋าเชื่อว่า
ใช่ครับ
ครับ
ผมเนี่ยมีบุญ
อืม
ผมมีบุญที่ได้มีโอกาสเปิดจองในเหรียญที่เป็นตำนานของหลวงปู่
อืม
เหนือดวงหนึ่งเนี่ยผมมาไม่ทันโชคดีที่ผมได้มีโอกาสเปิดจองเหนือดวงสองเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ลิ้งนะครับในปีที่แล้วปีนี้นะครับผมก็ได้ถวายงานนะครับได้ทำหน้าที่นี้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะครับเหรียญนี้นะครับจะเปิดจองเป็นปรากฏการณ์อีกครั้งนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับถนัดศูนย์จองไหนไปจองที่ศูนย์จองนั้น
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเองก็จะเป็นสะพานบุญเช่นกันนะครับเปิดจองหนึ่งทุ่มนะครับผ่านไลฟ์สดทุกศูนย์จองทั่วประเทศใครสะดวกมาที่ผมนะครับเพจโปรดิวเซอร์ยุงนะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ